ค่ะกบโมค่ะ
คือผมโมครั บ แดดร่มลมตกรู้สึกว่าอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับสะพานข้ามสวรรค์นะครับนะ
โอ้เหลืองสวยมาก
ใช่โรงแรมแมทกับสถานที่มากเลยอลังการมากเลยเนาะ
ใช่
ฝั่งนี้จะเป็นชาว Akha มาขายของดูธรรมะ
ดูธรรมะสินค้าท้องถิ่น สวัสดีร้อยใจรักกับชม Beerทริปนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมาพามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่อายนะครับอ่ะ ทักทายสาวงามค่ะข้าใจค่ะน้องดาเจอกันอีกแล้วครับ
ขอค่ะจ้าค่ะสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
โอ้โห ครับพอดีว่าจะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่อัปเดตล่าสุดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่สวนร้อยใจรักนะคะ
สวนร้อยใจรักสามารถมาท่องเที่ยวกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ เปิดให้บริการท่องเที่ยวแล้วค่ะ
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เสร็จหมดแล้วค่ะ
อ๋อ 100% แล้ว
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ว้า วต้อนรับหน้าหนาวเนาะ
ใช่ค่ะใครผ่านเส้นนี้เส้นไปเชียงรายไปเชียงใหม่ก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่ 60 เด็ก 30ค่ะ
แล้ว อ๋อ ผู้ใหญ่60เด็ก30แล้วเวลาเปิดปิดประมาณกี่โมงครับ
ค่ะ 8 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
8 โมงถึง6 โมงเย็นซึ่งตอนนี้เรายังทันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ทันค่ะ
แสงตอนเย็นกำลังดีเลย
สวยค่ะแสงตอนเย็น
ใช่แล้วเดี๋ยวจะพามาชมความสวยงาม
ค่ะ
แห่งนี้กันนะอ่ะทักทายคนนี้ค่ะข้าจ้าเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับโอ้โห
ปีที่แล้วเรามากับคุณพ่อน้องดานะสวยมากลองมาดูปีนี้
ใช่
ปีนี้
ว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปทุกปีนะน้องดาเนาะ
ใช่
ครับ
โอ้โหจะไปดูว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะ
ได้เลย
มาแนวไหนเนาะ
ครับ
เจ้า
อ่ะซื้อตั๋วเสร็จร้อยก็
ไปกัน ไป
ลุยกันเลยดีกว่าชมความงามกันนะครับ
เราเลือกเวลาที่มันเย็นนะเพราะแส่งมันนวลตานี่ปีนี้
ใช แสงตอนเช้ากับแสงตอนเย็นจะเป็นแสงที่สวยงามมาก เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
ตอนเช้านี่โอ้โหหมอกเต็ม
โอ้นะ
ฟินค่ะ
ฟินมากเลยนะ
สังเกตปีนี้มีไม้ไผ่ด้วยนะคะ
ครับ
นี่
ใช่ค่ะปีนี้ก็
ประตูไม้ไผ่
ประตูไม้ไผ่นะคะ
ครับ
หรือว่าประตูสวรรค์
อ๋อนี่
เย
<laughs> เราเดินข้างบน
้
พาคนรู้ใจมาเซลฟี่ได้เนาะ
สวยเลยนะ ฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
มุมถ่ายรูปก็จะเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
เขาจะจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ไปดูค่ะปีนี้
เดินดูนี่
ว้า ว
โอ
อุ้ยนางฟ้
้
มีก้อนเมฆอ่ะนะ
า
โหธีม
สวยอ่ะ
เป็นก้อนเมฆนะครับอยู่ในกรงสีขาว
โอ
โอ้โห
้ สายเซลฟี่นี่พลาดมาได้เจ้า
ใช่พลาดไม่ได้จริงๆเลย
พลาดไม่ได้เลยนะคะ
มาโซนนี้ต้องมาแวะนะครับสวนร้อยใจรัก ครับ
แล้วเขาขยับคอฟฟี่มาข้างหน้านะดูที่
อ๋อร้านกาแฟขยับมาข้างหน้านี่ ครับ
สวยมาก
โอ้นี่
โอ้ย
ปีกนก พร้อมกับ
อยู่ในดอก
ก้อนเมฆสวยๆนะครับโอ้โห นี่นางฟ้ามีอยู่จริงนะ
ว้าว
เอ๊
<laughs> ครับ
ขยับด้วยนะปีกอ่ะ
โอ้งาม
ขอจูบนี้หน่อยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ นั่งบนเมฆก็มี
โอ้ ใช่
โอ้ ได้เข้าไปนั่งได้เลยอ่ะ
ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวมาแล้ว
เลยเนี่ย
โอ
อุ้ยได้เลย
้
มาเที่ยวกันได้นะครับ
จ้ะนั่งเลยจ้ะนางฟ้าของพี่
อือหือนะ <laughs> ครับ
สวย
วิวมุมสูงครับ ครับโซนนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่นะครับ
ขยับมาข้างหน้าแล้วปิดแล้วจ้า
น่าจะปิดแล้วมั้งเนี่ย ครับเรามาเย็นกัน
เย็นไหม
โอ้ยัง
อ๋อยัง
เย็นเย็นไหมดาสดชื่น
ครับ
ไม่ได้
สดชื่นไหม
โอ้โห
ใช่เขาจะเปิดแอร์
เหนื่อยก่อน
8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นก็ยังทันอยู่นะ
ใช่ ค่ะทันอยู่นะคะ
เป็น
ครับ
เอาอะไรเย็นๆไหม
โอ้จัดร้านแบบ
ไม่ค่ะ
ไม่
เห็นพี่ก็
น่ารักมากๆเลยอ่ะ
หิวละ
โอ้โห
ตอนนี้จะเป็นโซนเขาเรียกอะไรนะไม้อะไรนะ
โซนแบบกระบองเพชรโซน
ครับ
มันเพราะว่าอย่าง
เย็นเย็น
โซนมี <laughs> น้ำไม่ใช่นะ
เพราะว่าโซนอยู่นะ
<laughs> แคคตัสหรือเปล่า
แคคตัส
ใช่
เป็นกระบองเพชรเนาะเอาแคคตัสจะอันเล็กๆนะ
อุ้ยน่าจะมีแบบ
ครับ
รวมทุกอย่าง
อ๋อนี่สวยงามนะมีหลายชนิดมากเลย
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้โห นี่บ่อปลาตรงนี้
โซน
ครับ
เขาเรียกไม้อะไร เมื่อก่อนราคาแพงมาก
ตอนนี้ล่ะโอ้โห
กล้วยด่างมาก่อนเนาะ
ค่ะ
ช่วงตอนบูมบูม
ตอนนี้นะคะ
ครับ กล้วยด่างโอ้มีซุ้มลอดเข้าไปตรงนี้ครับ
นะ สวย
โอ้ย
อ๋อเป็นห้องน้ำ
น้ำอ๋อนี่เป็นห้องน้
ทะลุไปฝั่ง
<laughs> อ๋อทะลุไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อป่ะ
ชายหญิงนะคะ
อ๋อคุณไปทะลุสะพานไปแล้วจ้าปีเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อพี่นึกว่าเป็นถ้ำเข้าไปเยี่ยมชมไม่ใช่นะเป็นห้องน้ำโอ้โห
เป็นห้องน้ำ
ไฮไลท์ของพี่นี่คือห้องน้ำเลยน้องดา โอ้โห
ปกติมันจะเป็นสะพานไปฝั่งนู้นเนาะ
โอ้โห
ใช่
พี่นึกว่าเป็น
ปีนี้เขาทำ
จุดทัศนศึกษาหาความรู้ที่ไหนได้ห้องน้ำนะครับโอ้โหทำซะแบบอลังการเลย
เราก็นึกว่าเป็นสะพานแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นได้
ใช่
ครับ
สรุปต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินลงไปหาดอกไม้เนาะ
อ๋อจัดไปครับป่ะ
ปิดไปแล้วโซนนี้
<laughs> พกกลับออกมาก่อนนะสาวๆ
แต่ชอบนะ
ครับ
ใช่เนาะ
แต่ชอบ ครับนี่
เหมือนเรากำลังเข้าถ้ำ
<laughs> โอ้จุดเซลฟี่หลายจุดมากครับ
ตกเนาะ
มาแม่อายนี่พลาดไม่ได้นะครับ อัปเดตแล้วก็ค่อนข้างจะ 100% นะครับ ครับหลังจากเซลฟี่ได้มาพอสมควรเราก็เจอทางเข้า
ป่าของเขา
ชมความงามแล้วนะครับโอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่ตรงนี้นะคะ
<laughs> ครับอ๋อ อยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟอ๋อนี่ไงมีสะพานให้เดินลงไปแล้วนะครับ
โอ้เราก็นึกว่ามันมีสะพาน
ต้นกล้วยใหญ่มาก
ครับ
ไปไปไป นี่ก็เดินชมสวนสวยๆเนาะ
ใช่ได้สาวงามมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับโอ้โห สดชื่นนะครับ
สดชื่นนะอากาศตอนนี้
ก็แดดร่มลมตกรู้สึกว่าอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
หน้าหนาวแดดก็จะแบบขึ้นเร็วเนาะ
ครับ
ถ้ากับเมืองนี่ค่ำโวย <laughs> ค่ำโวย
ข้ามมวยเนาะ <laughs> เรา นักท่องเที่ยว มาเซลฟี่กันเพียบเลยนี่ก็เป็น นาขั้นบันไดนะครับ
เป็นซุ้ม ท้องน้ำเลยค่ะ
ปล่อยน้ำลงในนาเนาะ
ครับ มีบ่อปลานาขั้นบันได
สดชื่นอ่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ออกดอกสีม่วงดอกเก๊กฮวย
โอ้นี่
สะพานข้ามสวรรค์นะจ๊ะไม่รีบ
ซุ้ม ครับ
เขาเรียกสะพานข้ามสวรรค์
สะพานข้ามสวรรค์นะครับนะ
จะมีทางขวาซ้าย
ว้าว
สองทางนะคะ
ฝั่งขวาก็ได้นะ
ไม่เลือก
นี่วิว
นี่นะ
มุมไหนก็สวย
อันนี้สวยเดิม
สามารถแบบ
มุมไหนก็
เดินเล่นได้ทั่วเลยอะน้องดาครับ
ทั่วเลยค่ะ
ใช่ครับ
ราชอาณาจักรร้อยใจรักค่ะ
ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ไป
ไปทุ่งดอกเก๊กฮวยกันค่ะ
ป่ะไปเลยครับ
โอ้มีปุ๋ยเมฆอยู่ข้างบน
<laughs> อาณาจักรร้อยใจรักนี่
ตรงนี้ก็ดูได้
ได้หมดเลยครับ
กราบ
ไปข้างล่างก็ได้ค่ะ
อืม
ก็จะเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ตัวนี้ครับ
เขาเรียกสะพานสวรรค์
สะพานสวรรค์แล้วก็จะมีซุ้มโอ้โห ซุ้มประตูวิวาห์หรือเปล่าน้องดา
วิวาคู่
<laughs> หาคู่ก่อนเนาะ <laughs> ครับแซวน้องดาเล่น
นี่นะคะนี่ก็ดอก
ไอ้ดอกเก้งหวยหรือเปล่าเนี่ย
หอยใช่ค่ะ
โอ้ดอกเก้งหวยนะครับ
ยังบานไม่หมดเลย
ครับ นี่ยังบานไม่เต็มที่นะครับนะ
ใช่
สีเหลืองอร่ามมี ผึ้ง มากินเกสรดอกไม้นะครับนี่
โอ้เหลืองสวยมาก
ใช่
ตัดกับชุดน้องดาเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไปอยู่ตรงนี้ได้
ระวังนะ
<laughs> รอยเท้า
สาวๆระวังพึ่งนะครับ
โอ้แดดกำลังงามเนี่ยแต่อ้าวพูดนะ
นี่ แสง อลังการจริง
สดใสมาก
ก็สาวๆน่าชอบแนวนี้นะครับ
ใช่
ส่วน Beerทริปก็เป็นผู้ตามที่ดีนะ <laughs> ครับ
งาม แสงมากเลย
ดอกหญ้านี่ก็สวยนะ
งาม
โอ้ พระอาทิตย์สาดส่อง ลอดดอกหญ้านี่ เป็นศิลปะมากๆเลยนะครับ
ได้แสงสวยมาก
โอ้โห นี่ศิลปะมากเลยครับตัวนี้สวยครับ
โอ้ตรงนี้งาม ตรงนี้พอน้องดาหลังปุ๊บ
อ๋อได้โอเคโอเค
ดอกเก๊กฮวยสวยๆแสงมันสวยมาก
นี่น้องดาฮะขอเซลฟี่ตรงไหน
สวยงาม พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินอยู่พอดีนะคะ
ใช่ แนะนำว่าถ้าอยากได้แสงสวยอย่างที่บอกไปครับ
5 โมง
ใช่ค่ะ
ช่วงตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครสะดวกช่วงไหนก็ได้แต่เราชอบช่วงเช้ากับช่วงเย็น
เช้ากับเย็นค่ะกลางวันถ้าแบบแดดแรงก็เขาจะมีร่มให้ยืมนะคะ
ครับ ครับ
ที่โครงการ
จัดไปเลยครับ <laughs>
สวยเนาะเดี๋ยว นี่ดอกอะไรไม่รู้เขาไม่ได้บอก
นะดอกอะไรครับ
งามเหลือเกิน
มีหลายชนิดมากเลยนะสีสันสดใสอันนี้สีม่วงนะ
เอาแดดส่องข้างๆสวยงามทุกจุดเลยอ่ะ
ครับ
โอ้น้องดาวเลือกชุดได้มาตัดกับดอก
โอ้โห ชุดนี้นี่ชุดน้องดาแมทกับสถานที่มากเลยนะ
ค่อยๆลง
<laughs> ว้าว เดี๋ยวชมดอกสวยๆ ภูเขาล้อมรอบนะครับ
ใช่
ดำๆคุมลุมอยู่บนปุ๊บ ไปค่ะ
ไปต่อครับโซนอื่น
เดินเพลินๆตามคนงามไป
ครับ ตามน้องดาลีซูของเราไปครับ
ซุ้มหัวใจ
ใช่แล้วนี่
หัวใจดอกแดง
<laughs> ดอกแดงใหญ่มากดอก
นี่เป็น ก้อนเมฆ โอ้ตัวนี้ก็สวยนะน้องดา เซลฟี่กันได้เลย
ลูกมาก็ได้นะ
ครับ
น่าจะพอดีอ่ะ เอาถ่ายก่อน
ให้เราน้องถ่ายก่อน บานเต็มที่แล้วเนี่ย
บานเต็มที่แล้วก็ดอกสวยมาก สีสด
โอ้โห ครับ นี่ความงามของสวนดอกนะครับ พอแบบ 100% ปุ๊บนี่ดูแบบตื่นตาตื่นใจมากๆครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ซุ้มตัวนี้ก็สวย
ดอกไม้สวยมากแต่ละจุดแต่ละมุม
ตัวนี้ก็สวยนะน้องดา ครับ
จัดซุ้ม อลังการมากค่ะ
เข้าไปเซลฟี่สักหน่อยดีไหม ครับ ว้าว
อืม
นี่
ไม่พอ
โอ้โห
กลับเข้ารังก่อนนะคะ
ครับอ่ะน้องดากลับเข้ารัง
คนงามเข้าแรง
เตรียมพร้อมโบยบินในวันถัดไป
จะเอ๋
ครับ
ดู
360 องศา ตากล้องคู่กับสวนดอกงามๆ <laughs> ครับ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว เดินผ่านซุ้มตัวนี้สักหน่อยครับ ให้คุ้มค่าแก่การมาเยือน โอ้โหมีทางเข้าตรงนี้ด้วยน้องดา
ปีนี้จะเป็นอะไรเนาะสีเหลือง
ครับ
สีเหลือง
โอ้
โอ้นะแดนสวรรค์
สีเหลืองขาวเหลือง
ครับ
รู้สึกว่าใส่ชุดมา ได้ตัดได้
ครับ นี่ครับ สวนสวรรค์
ขาวเหลือง
ครับ อลังการมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ว้าว
ดอกสวยมากเลย
มาได้ถูกเวลา
ใช่
แสง
มาแอลกันได้เจ้า
เที่ยวกันได้นะคะหน้าหนาว
เป็นนางฟ้าตกสวรรค์ งามอ่ะ
สวย
นางฟ้าตกมาจากสวรรค์เหรอพี่ นกเอี้ยว
โอ้เขาถ่ายซุ้มนี่นะ
ไปพาน้องดาขึ้นก้อนเมฆก่อน
มาค่ะ
<laughs> ครับ
ระวัง
โอ้โห
โห
ว้าว
อ่ะสองคนหนึ่งสอง
ก็เป็นการอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวที่สวนร้อยใจรักนางดาเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหงามงดงามมากๆเลย
โอ้สวยงามอลังการมากเลยนะคะ
ครับ
สีดอกไม้ก็สีสดสวยมากเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณน้องดาที่พาพวกพี่มาเดินชมสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับนะ
ค่ะ
ครับน้องดาก็มีอะไรเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวบ้างครับที่เพื่อนๆดูคลิป
อ๋อเชิญพี่ๆน้องๆนะคะทุกคนมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสวนร้อยใจรักท่าตอนแม่อายฝางมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากับน้องดา
ใช่ค่ะ
คนงามของเราเนาะ
ค่ะ
อาคือโบโมนะครับ
ค่ะกบโมค่ะ
อาคือโบโมครับ
กบโมค่ะ
เช้าวันใหม่เราก็อยู่ที่กาดหลวงร้อยใจรักนะครับนี่คนนี้ก็เตรียมมาดูของ ในยามเช้านี้นะครับนะ พอดีว่าน้องดาติดธุระทำบุญเราก็เลยมาโซโล่มาดูของยามเช้าเนาะ
สวัสดียามเช้าเจ้านอกจากที่สวนร้อยใจรักแล้วสวนดอกไม้สวยๆที่น้องดาพาเราไปเที่ยวชมนะเวที
ครับ ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นชาวอาคามาขายของนะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปเดินเล่นชมเจ้า
ไป ไหนๆก็อยู่ใกล้กันแล้วเนาะแวะชมสินค้านิดนึงส่วนใหญ่จะเป็นชาวอาข่านะครับ ก็ใส่ชุดด้วยความสวยสดงดงาม มีของเครื่องประดับ
ของขายที่ระลึก
ครับ
มากมายค่ะ ถ้าสิ้นก็มีนี่สิ้นอาคาเนาะ
ครับ
ดูธรรมา
<laughs>
<laughs> ดูธรรมา
มาดูธรรมะนะมาดูก่อนนะครั่บ
นี มีทุกอย่างเลยทำเองเนาะ
ค่ะทาเองค่ะฝีมืออาชีพค่ะยี่เองทาเอง
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
งานฝีมือเย็บเองทำเอง
ค่ะยี่เองค่ะ
กระเป๋าต่างๆนะคะ
กระเป๋า กระเป๋าเล็กๆใหญ่ๆก็มี
เจ้ามาอุดหนุน
อันนี้หมวกก็มี
หมวกก็มี
<laughs> ครับ งาน handmade นะ
มาอุดหนุนได้
ใช่
ให้ได้รับชมข้อมือก็มี
ข้อมือก็มีข้อเท้าก็มี
กระป๋องกระเป๋าครบ
กระเป๋าก็มีเยอะแยะ
จ้า
ของก็จะประมาณนี้นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็มี
เดี๋ยวไปสั่งกาแฟสั่งน้ำกินเนาะฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
ยายชุดสวยมากสวยนะหมวกก็สวย <laughs> หมวกก็มีถ่ายใส่ถ่ายรูปก็ได้ นี่สร้อย Akha นี่
สร้อยคอยาทาเอ
ยายทำเอง
อ๋อทำเองอะครับ
ยายใส่ให้
อะไรร้อย
ร้อยเดียว
โอ้ร้อยเดียวทายาบัวเฮ้อมาเดินรู้มาเดิน
ทำเองหมักเดือยด้วยร้อยเดียวนะ
หมักเดือย
มาเดิน
ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวดูหนูหน่อย
อ่ะ โอ้สวยเลยนะ
สวยจ้า
ครับ ร้อยเดียวร้อยเดียว
สีอะไรสวยตัดกับเสื้อนะสีแดงไหม แดง
อ๋อ
สร้อย
ครับ
อุดหนุนสีสันสดใส
ครับ
สีขาวก็สวย
เดี๋ยวหากาแฟสักแก้วสองแก้วเนาะ
ขายดีขายดีนะเจ้า
ครับ ขายดีขายดีครับ
ค่ะ ไปต่อฝั่งนี้ก็จะเป็น ของฝาก ส้มนะไปที่
<laughs>
ตรงนี้ส้มฝากเยอะ ส้มสวยๆลูกโตเลยค่ะ
ครับ
60-70 เอง แล้วก็จัดไปละ2 โล ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้ง
ขายน้ำผึ้งผลไม้
ฟักทอง
สินค้าท้องถิ่น
แก่น40นะ
ครับ
ต่อกิโล ฟักทองญี่ปุ่น น้ำผึ้งเส้นหมาล่าเนาะ โอ้นี่ต้องโซนแซบเลยนะคะเอาไหม
ครับ
โซนแซบ
โอ้โห
<laughs> โซนแซบเรา
เอานี่
ไม่ไหวชาก็มี
ถั่วเหลือง เอาไปทอดเนาะ
อันนี้อร่อยนะคะเนี่ย
ใช่นี่อร่อย
ถั่วเหลืองทอดอร่อยมาก
อ่ะอุดหนุนกาแฟกันหน่อย อ่ะได้กาแฟแล้วเป็นไรเอ่ย
ชาเขียวร้อนช่วงนี้ ต้องกินร้อนนะอากาศเย็นเดี๋ยวไม่สบายน่ากินมาก35
นะ
บาทเอง
ครับเข้มข้นไหมครับ
เข้มข้นที่นี่ของกาดหลวงร้อยใจรักนะคะ
ครับ
หน้าหนาวนี้ก็มาเที่ยวได้มาถ่ายรูปเซลฟี่สวนดอกไม้สวยๆแล้วก็มาหาซื้อของท้องถิ่นกินได้
ครับ
แต่กาดหลวงนี่มีทุกวันแต่ส่วนตลาดข้างในเป็นตลาดเช้าวันอังคารกับ วันเสาร์ตอนเย็นค่ะมาเที่ยวได้ที่
ครับ
ท่าตอน
ท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับอ่ะเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
ดาว